ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเทสสินค้าตัวใหม่นะคะมีชื่อว่า ReSkin นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะช่วยในส่วนของเรื่องลบเรือนริ้วรอยรอล่องรึกแบบนี้แล้วก็ถุนใต้ตาตรงนี้ค่ะหละกักๆจะมีส,มส่วนผสมเซรั่มนะคะช่วยให้ร่องลึกแบบนี้ค่ะดีขึ้นตื้นขึ้นภายใน7-14วันนะคะเดี๋ยวเรามาดูร่องลึกของพี่ท่านนี้เลยนะคะวิธีการใช้ค่ะ,ะปกตินะคะทา แต่แบบนี้เลยเหมือนที่เราบำรุงครีมปกติทั่วไปนิ้วมันมองดืมตาขึ้นโอเค จะเห็นได้ว่านะคะริ้วรอยร่องรึกาหางตาตีนกาทั้งหลายนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยผิวของพี่ท่านนี้ค่ะรู้สึกกลื่นนะคะบำรุงได้ดีเพราะว่ามีส่วนผสม,สมของเซรั่มถ้าหากว่าท่านลูกค้านะคะได้ใช้ต่อเนื่อง7-14วันนะคะผิวของเราะคะ่ะจะตื้นขึ้นหายถาวรได้ด้วยนะคะตีนกายกกระชับตื้นขึ้น แล้วก็แต่งตึงย้อนไวผิวดีได้ด้วยนะคะรู้สึกตึงไหมครับตอนทาหรือว่าไม่ไม่ตึงไม่รู้สึกอะไรเลยแต่แค่มันยก,กระชับเหมือนเบาๆไม่ตึงเนาะไม,ไม่ตึงไม,ไม่ตึงมากแล้วก็เวลาทีา่สามารถยิ้มพูดคุยได้ตามปกตินะคะแล้วก็ตัวน,นี้ค่ะจะช่วยบล็อกผิวของเราค่ะให้ตึงแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะสามารถทาได้ทั้ง แต่งหน้าตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้ด้วยบำรุงไปในตัวเลิศมากไม่เป็นคราบด้วยผิวดูแบบเน<า>ียนข้างทีทานะคะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ที่ไม่มีอ่ารีสกินนะคะสามารถทิ้งไว้ประมาณ5นาทีแล้วก็จะยกกระชับขึ้นทั้งหมดเลย บำรุงได้ทั่วผิวหน้านะคะถ้าหากว่าอยากให้ร่องแก้มตรงนี้ค่ะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งหน้าผากตรงนี้ค่ะตื้นขึ้นนะคะสามารถที่จะทาได้ทั่วผิวหน้าได้เลยนะคะ